สวัสดีครับก็คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ กล่องนะครับ มันจะมีกล่องที่เป็นเรียกว่าเป็นกล่องลับก็ว่าได้นะครับ กล่องหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่หาลูกส่งต้นไม้เนาะก็คือ Crimson Agate เนี่ยครับ มันจะมีอีกหนึ่งลูกนะครับ จะได้จากกล่องที่เราทำ quest นะครับ ก็คือ quest น้องโจเอลคนนี้
山の上にいるの？
คือถ้าใครทำ quest แล้วเนี่ยคือน้องโจเอลเนี่ยเขาจะให้ไปตามหาคุณพ่อเนาะแล้วก็ พอเสร็จ quest เสร็จแล้วนี่คือเราไม่ได้เจอคุณพ่อนะครับ แต่ว่าเราสามารถกลับมาส่ง quest กับน้องได้ แต่คือถ้าใครอ่านตัวเนื้อเรื่องไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่า คือ จุดสุดท้ายที่เราไปเจอพ่อน้องเขานะครับ อันนี้เรามาคุยทีหลังได้ของอันนึงด้วยนะครับ จุดสุดท้ายที่เราไปเจอพ่อน้องเนี่ย คือมันจะมีถ้วยให้อาหารอยู่นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยไปให้อาหารจิ้งจอก ปึ๊บ อ่ะมาที่ warp ใหญ่นะครับ warp ใหญ่ที่ใช้เปิด map แค่อันเดียวของ DragonSpine นี่แหละ แล้วก็ตรงจุดนี้ครับ จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ นี่ไง มีจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งหนีเราไปแล้ว ก็ให้หนีไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้อาหาร ก็จะให้ใช้เบอร์รี่นี่แหละนะครับ2อัน ทำอย่างเงี้ยเป็นระยะเวลา5วันนะครับ แล้ววันสุดท้ายนะครับ วันที่6มั้ง ถ้าวันที่5ยังไม่มาคือน่าจะเป็นวันที่6นะครับ ก็จะมีเป็นกล่องเลยครับ เป็นกล่องใหญ่ เป็นกล่องใหญ่ที่มีออร่าสีแดงๆที่เวลาเปิดแล้วเราจะได้รับลูก Crimson Agate อีก1ลูกนะครับ เอาไว้ส่งบูชาต้นไม้นั่นเอง นะครับ ก็มาให้ไว้ทุกอันนะครับ ถ้าให้วันแรกเนี่ยมันจะมีข้อความไพมอนคุยขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะรีทุกๆรอบรีวันนะครับ ตอนตี 3นะครับ ตอนตี 3ก็แวะมาให้แล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ลืม นะครับทำครบ5วันอาจจะนานหน่อยนะครับ5วันเราจะได้ไอเนี่ยเราจะได้กล่อง1อันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ถ้า มีประโยชน์อะไรยังไงก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับ